สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์ครับ มาดูแม่สูตรของเรานะครับ คลิปนี้ทำเป็นสูตรล่างนะครับ งวดที่แล้วมาที่ตัวเด่นมาที่3นะครับ6 3 2นะครับ เมื่อเราได้ตัวเด่นมานะครับ เด่นของเรางวด ที่แล้ว อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับ มาที่ แต้ม5นะครับแต้ม5นะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ ก็ มาดูที่สูตรของเรานะครับ ตัวเด่นของเราได้มานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มาจับคู่ชุดเต็มนะครับ จับคู่ชุดเต็มนะครับ แล้วก็ มาตัด ด้วยแต้มนะครับ ตัดด้วยแต้มนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาตัด ด้วยเลขเด่นของเรานะครับ เด่นเลขเด่นอีกทีหนึ่งนะครับ เลขเด่น ปัก หลัก ก็ นะครับ เลขหลักหน่วยของเรานะครับได้มา4ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมา คัดจากแต้มตรงนี้นะครับ ที่มีหลักหน่วยตรงนี้นะครับ ก็จะมี ตัวนี้53ก็เป็น35นะครับ35 80ไม่มี 71ก็71นะครับ ตัวนี้44มี4นะครับเป็นเลขเบิ้ลนะครับ44แล้วก็แต้ม9ก็มี ทั้ง5ทั้ง4ก็จะเป็น4 5มา4ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี72ไม่มี มี1 8 1นะครับ90 36ไม่มีนะครับโอ้มี9นะครับ09นะครับ แล้วก็ แต้ม9แต้ม0แต้ม0 73ไม่มี82ไม่มี46นะครับมี46ก็เป็น64นะครับ64แล้วก็00ไม่มี55นะครับ มีเลขเบิ้ล55นะครับ ต่อไปแต้ม1แต้ม1ก็มี74 74 83ไม่มี01ก็มี01 56 56ก็เป็น65นะครับ ต่อไปแต้ม2 57ก็เป็น75 84 84แล้วก็04 31ต่อไปแต้ม3 58ก็เป็น85 76ไม่มี03ไม่มี49มีทั้ง4ทั้ง9นะ49 94นะครับ ต่อไปแต้ม4 5 9มีทั้ง5ทั้ง9 5 9 9 5 8 6ไม่มี04มี อ้าว เขียนไปเขียนมางงตัวเองนะครับแต้ม2ทำไมมี04ตัวนี้04มันต้องอยู่04แต้ม4แต้ม2แต้มตรงนี้เขียนผิดเดี๋ยวไล่ดูก่อน แต้ม2 5 7แต้ม5 7 5 8มันก็ต้องเป็น0มันต้องเป็น02ตรงนี้มันต้องเป็นขออภัยนะครับ ตรงนี้มันต้องเป็น02แต้ม02ตรงนี้มันต้องเป็น39ถึงจะได้แต้ม2มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ สูพอ04 04มันอยู่แต้ม4แล้วตรงนี้02ไม่มี มี39ก็เอาตรงนี้มาแทนตัวมี39ด้วย ก็จับแต้ม2มา แต้มลงให้ผิด นะครับ แต้ม4ได้77ไม่มีต่อไปแต้ม6แต้ม6ก็มี5 1 1 5ตรงนี้ก็ เป็น7 9 0 6ไม่มี42มี ก็เป็น2 4 3 3 8 8ไม่มี ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ เราจับปักหลักหน่วยเราให้แล้วนะครับปักหลักหน่วย ปักหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ตัดออกมาแล้วนะครับ ตัดจาก แต้มชุดนี้มานะครับ ก็จะเป็นตัวตรงเลยนะครับ ถ้ามาให้นะครับมันก็จะออกตรงๆในชุดนี้นะครับ ถ้าหลักหน่วยเรามานะครับจะออกตรงๆนะครับกี่ชุดนะครับ1 2 3 7 3 21 22 23 24 25 26ชุด นะครับ แต่เรายังไม่สรุปนะครับ ยังไม่สรุปนะครับ เดี๋ยวเวลาสรุปเราต้องหาแต้มที่มันเด่นๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตัดเหลือแต้มเด่นอีกทีหนึ่งแล้วก็จะสรุปให้นะครับสรุป ให้มันเหลือน้อยชุดกว่านี้นะครับ ก็ โปรดติดตามไว้นะครับ รอชมชุดสรุปนะครับ หรือท่านไหนที่ ไม่ชอบในชุดนี้ก็ เลือกชุดเต็มก็ได้นะครับ มีตัวเด่นแล้วก็มาเลือกในชุดเต็มนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ แต้มของเรามันก็เข้าดีนะครับแต่ว่า พอสรุปแล้วมันก็มักจะไม่มาตามที่สรุปให้นะครับแต่ว่า ทางเดินของเลขของเรา มาดีนะครับ มาดีติดต่อกันเลยนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับ มาที่32นะครับแต้ม5นะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ก็ หวังว่า จะเดินให้เราต่อนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ อาจจะเป็นชุดสรุปก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบ ขอบคุณและสวัสดีครับ